วันนี้มา เที่ยวที่วัดทรงเสวยเนาะวัดทรงเสวย แวะดู ก่อน495มีไหม นี่เป็นตลาดชุมชนนะ มีกาแฟ ผลไม้ปั่นโซดานั่น แม่ค้าแต่งตัวสวยนะครับ
อ๋อ วันที่6 7ไง
58ไม่มีเหรอ มี58 172มี
ศูนย์แสดงฟอสซิลไดโนเสาร์ไปทางโน้นนะครับ นี่เป็นเจดีย์ นี่ผักสดก็มีขายนะครับ
อันนี้บะช่อนใช่ไหมเนี่ย ไข่สักสองลูกหมูหน่อยนึง
เอาห้องน้ำมีเนี่ยเข้าห้องน้ำก่อนเปล่าครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำสักหน่อยก็ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดชุมชนบ้านหนองแคเนาะที่วัดทรงเสวย นะครับ มีหลายอย่าง แต่วันนี้วันเสาร์นะครับ ร้านค้าก็ ดูแล้วมีน้อยเหมือนกันนะวันนี้
พระขอพรในโบสถ์ได้นะครับหลวงพ่อทองพระประธานครับผม ต้มฉุนขึ้นบันไดสีน้ำเงินครับ มีสองใบตะพร เอา มีเยอะแต่ของเราไปแล้ว
ทางนี้ไปส้มฉุนพารวย เราไปทางนี้ก่อน ครับ นี่น่าจะเป็นพระพิฆเนศนะครับ กราบขอพรได้ พระพิฆเนศนะครับ เทพทันใจปะ น่าจะเป็นเทพทันใจนะครับ พระพิฆเนศเป็นแถวเลยนะครับ
ไปร้านที่ไข่ปิ้งเลย
อันเนี้ยมันตักมันสูงมันโชว์ได้นะเว้ย
ศาลหลักเมือง ตรงนี้คือเจ้าแม่กวนอิมเนาะเจ้าแม่กวนอิม สวยดีเนาะ ตรงนี้เป็น ที่ นมัสการกราบขอพรหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่สุขนะครับ เข้าไปดูหน่อยสิ นี่นะครับหลวงปู่สุข ตรงนี้เป็นบริเวณอาสมของ หลวงปู่สุขนะครับ เป็นรูปภาพของหลวงปู่สุขทั้งหมดเลยนะครับ นี่น่าจะเป็น ที่หลวงปู่สุขไปธุดงค์ เป็นมุ้งกลางเนาะ อันนี้เตียงจำวัดเตียงหรือเตียงนอนนะครับ ของหลวงปู่สุขนะครับเวลามาพักที่วัดทรงเสวยนี่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิของหลวงปู่สุขเลย ไม้ตะพดนะครับไม้ตะพดครู ของหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับได้มาพักที่วัด ทรงเสวยนี้นะครับ อันนี้ตำหมากเอาไปถวายหลวงปู่สุขได้นะครับครกละ20 บาทนะครับมีเขียนบอกไว้นะครับ ในหลวงปู่พระอธิการคล้อยนะครับ พระอธิการคล้อย นี่เจ้าส้มฉุนนะครับ ขอพรเจ้าส้มฉุน ในเครื่องมาถวายเจ้าส้มฉุนนะครับ เจ้าส้มฉุนชอบมากก็คือ พวกตุ๊กตาต่างๆนะครับ สิ่งของที่ เคยนำมาถวายเจ้าส้มฉุนนะครับก็มาเก็บประกองไว้ตรงนี้นะครับ และด้านนี้ก็อีกมากมายเลยนะครับ นี่นะครับกองไว้นะครับของเล่นของเจ้าส้มฉุน 5 6 6 2 562อันนี้หลวงพ่อย้อยนะครับ เป็นเทพเจ้าวาจาสิทธิ์แห่งวัดทรงเสวยนะครับ หลวงพ่อสมปอง พ้นถบ หลวงพ่อค้อยนะครับ และพระครูวิชัยสาธุกิจนะครับย้อย ขึ้นไปดู นี่นะครับ พระอธิการคล้อย อดีตเจ้าวาดองค์แรกเนาะรูปที่หนึ่งอันนี้ อดีตเจ้าวาดรูปที่สองนะครับ พระครูวิชัยสาธุกิจ ย้อยนะวิจารโน นี้อดีต เจ้าวาดรูปที่ห้านะครับ พระอธิการโปร่งเนาะ มาดูฝั่งนี้มั่ง นี่พระสังฆจายเรียกทรัพย์นะครับ นี่สมเด็จ พุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่ นี่มาขอพรนะครับ ท่านเท้า พญาพิเภกเนาะพระพิเภก นี่เจ้าเงาะป่า พญาพิเภก เจ้าฮัท นะครับ วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทมาแล้วโชคดีร่ำรวย ไอ้ส้มฉุนศิษย์หลวงปู่คล้อยนะครับแห่งวัดทรงเสวย ขี่ช้างให้โชคนะครับ ปั้นสวยงามเนาะไอ้ส้มฉุน นี่เป็นจำนวนรูปไก่เนาะรูปไก่ที่นำมาถวาย คุณส้มฉุนนะครับ นี่ คุณส้มฉุน คุณส้มฉุน ตรงนี้คือ พิพิธภัณฑ์รัชกาลที่5นะครับแห่งวัดทรงเสวยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันจะดูได้ไหม นี่ขึ้นไปด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ประวัติเรือนหมื่นสมานนะครับ ทรงไทยหลังนี้หลัง เดิมเป็นเรือนของนายแป้นอดีตมัคคทายกวัด ในสมัยหลวงปู่คล้อยภายหลังได้รับตำแหน่ง พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ เราขึ้นไปดู เรือนหมื่นสมานกันนะครับ เป็นเรือนทรงไทยนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ เป็นรูปปั้นของเด็กๆที่เล่นกันในสมัยก่อนนะครับ นี่โอ่งเป็นโอ่งสมัยเก่าเลยนะครับ โอ่ง ดินปั้น บริเวณด้านในนะครับศาลาทรงไทย ไปดูด้านนี้บ้างครับ อันนี้เป็นครัวทรงเสวยท่าจีนนะครับ ก็ เป็นร้านอาหารนะครับที่ เราสามารถจะเข้าไปรับประทานได้นะครับ เซเว่น คุณส้มฉุน ด้านโน้นนะครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็ส้มฉุนเนาะ ตรงนี้คือพระราหูนะครับ ล้างอาถรรพ์เสริมมงคล นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ สามารถมาขอพรขอ สิ่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ โชคลาภ หลวงพ่อร่ำรวย นี่น่าจะเป็น แม่นางตะเคียนมหาลาภนะครับ มีไก่นะครับ รูปปั้นไก่ มาถวายเมื่อ ได้ตามที่สิ่งที่ขอพรไว้นะครับ ต้นตะเคียนสูงใหญ่มาก อันนี้เป็นสถานที่ จุดประทัดนะครับ แก้บน เจ้าส้มฉุนนะครับ จุดประทัดได้ในเวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ นี่น่าจะเป็นต้นโพนะครับ สูงใหญ่ และมีม้า เจ้าส้มฉุน นี่คือต้นโพคู่นะครับ วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นต้นไม้สำคัญในประวัติศาสตร์นะครับ ประพาสต้นนะ นี่คือต้นโพนะครับ ลูก มรดกของแผ่นดิน อันนี้เป็นเรือนะครับ เรือโบราณ น่าจะขุดพบในแม่น้ำแห่งนี้นะครับ อันนี้เป็นท่าเรือข้ามฟากตามมิ้นนะครับ เขาบอกว่าห้ามลงไปแล้วนะครับ มันอันตรายนะครับเนี่ยเขาเขียนว่าห้ามลงไปอันตราย ตรงนั้นนะครับ เป็นแม่น้ำเนาะ นี่เป็นศาล ศาลใครศาลเจ้าส้มฉุนเหมือนเดิม ศาลไอ้ส้มฉุนนะเขียนไว้ เป็นศิษย์วัดทรงเสวยจุดที่ตั้งศาลเก่านะครับ นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งของต้นโพคู่นะ นี่ร้านอาหาร นี่เป็นเรือโบราณนะครับ ท่าเสวยจังหวัดชัยนาทรศ127นะครับ รัชกาลที่ 5 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับ นี่คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ปั้นไว้ นะครับ ที่เป็นกำแพงด้านแม่น้ำนะครับ ด้านติดกับแม่น้ำเลยนะครับ ของรัชกาลที่ 5 เนาะ นี่คือแม่น้ำนะครับ แม่น้ำ ที่บริเวณวัดทรงเสวยนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหอตักน้ำใช้นะครับนี่ อนุสรณ์เมื่อ 112 ปีนะครับ หอตักน้ำกินน้ำใช้บ้านหนองแคนะครับ วัดทรงเสวยรศ127นะครับ นี่ก็คือต้นโพอีกต้นหนึ่งนะครับ มีรูปปั้นของพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญตน ถือศีลอดนะครับ ตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก่อนลงแม่น้ำนะครับก็จะมีรูปปั้นของ พระ น่าจะเป็นพระสังฆจายนอนเนาะ องค์ใหญ่มากเลย นี่ครับ หรือไม่ก็จะต้องเป็น ถ้าไม่พระสังฆจายก็ต้องเป็นพระจีนเนาะ ถือรูปประคำ นอนยิ้ม นู่นน่าจะเป็นตัวบึ้งไม่บึ้งก็แมลงมุม นะครับ นี่ไม่บึ้งก็แมลงมุม แม่น้ำแห่งนี้น่าจะเป็นแม่น้ำท่าจีนเนาะ ออกไปทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดทางเข้า ของตลาดชุมชนบ้านหนองแคนะครับวัดทรงเสวยนะครับ มุมนี้ก็ดูสวยดีนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณโบสถ์นะครับโบสถ์ของวัดทรงเสวยเนาะ ครับสำหรับวันนี้นะครับได้มีโอกาสมาประชุมที่จังหวัดลพบุรีนะครับที่บ้านผมมาศ ก็เลย แวะเข้าชัยนาทนะครับมาที่วัดทรงเสวยนะครับวัดทรงเสวย แล้วก็มานมัสการหลวงปู่สุขด้วยเนาะหลวงปู่สุขก็มีหลวงพ่อย้อยก็มีนะครับแล้วก็ เราก็ได้ขอพรจาก ไอ้ส้มฉุยเนาะส้มฉุยเพื่อ เราจะมีโอกาสได้ถูกหวยถูกรางวัลกับเขาบ้างเนาะพอนมัสการแล้วก็ ขอพรจากไอ้ส้มฉุยแล้วเราก็มาซื้อ นะครับมาซื้อ เลขรางวัลเนาะตามที่เราได้ขอพรมาแล้วก็จะถูกหรือจะผิดเราก็ไม่ทราบเนาะถ้าถูกเราจะมาแก้บนที่วัดทรงเสวยแห่งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมกันจะจบคลิปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ